Chefrin นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีสูตรของแป้งทอดกรอบนะครับมาฝาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าทำไง ส่วนประกอบนะครับมีแป้งอเนกประสงค์นะฮะแบบนี้เลยนะครับ วันนี้สูตรใหญ่นะครับเราใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ กรัม แป้งอเนกประสงค์นะครับ นมรสจืดนะครับ อันนี้ก็คือนมสดรสจืดนะครับ เราใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ เท่ากัน เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นำส่วนผสมนมกับแป้งผสมกัน แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ เราใช้น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม เดี๋ยวจะทอนสูตรให้นะครับ นี่นะครับก็ใส่ทั้งสามชนิดนะครับลงไป แล้วก็เกลือป่นนะครับ หนึ่งช้อนครึ่งนะฮะ หนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ เท่านี้เลย ไข่ไก่ครับ ใช้ไข่ไก่สามฟอง ไข่ไก่เบอร์สองนะครับ ตีผสมกันได้แบบนี้นะฮะ ได้แป้งมาแล้ว จากนั้นเตรียมวัตถุดิบนะครับ ก็ของที่จะนำมาชุบทอด อันนี้เป็นไส้กรอกกับชีส เราก็มาคลุกกับแป้งตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ แป้งตัวนี้จะเคลือบอยู่ด้านบน แล้วก็นำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ อันนี้ก็เกล็ดขนมปัง หาซื้อได้เลยนะครับ แบบสำเร็จรูปก็มีนะฮะ ของฟาร์มเฮาส์ก็มี นะฟาร์มเฮาส์นะฮะ มีเกล็ดขนมปังแบบนี้อยู่ นะชุบแป้งแล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ ให้ทั่วใช้มือแตะๆหน่อยนะฮะ แป้งเกล็ดขนมปังจะได้ติด นะฮะ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ เราก็จะนำไปทอดได้เลยนะครับ แบบนี้ เนาะ วันนี้เราทำคอนดอกชีส นำมาทอดนะครับ ก็ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ทอดจนเหลืองสุก อ่า พอสุกแล้วก็ได้มาแบบนี้เลย เนี่ยครับ ราดมัสตาร์ด แล้วก็บีบซอสมะเขือเทศใส่ลงไป ห้า เสร็จแล้วครับ คอนดอกชีส ง่ายๆ สไตล์ Chefrin แบบนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับผม สวัสดีครับ